อันนี้เขาเรียกว่าเมี่ยงอะไรนะครับ
อันนี้เมี่ยงหวานครับเมี่ยงหวาน
อ๋อ
ใส่น้ำตาลใส่เกลือหน่อยนึงอ้าวนี่คือเมี่ยงหวานอ่าห่อเป็นคำครับอ้าว ทำเป็นคำคำก่อนเน้อ เดี๋ยวเราจะมาเสียบกันแล้วนะ อันจะเสียบเราต้องเอาใบยาวหน่อยเอาหนึ่งอันเสียบแล้ว อ่า สองอัน ซึบ สามอัน สี่อันห้าอันต่อกันเสร็จ อ่าต่อกันเสร็จเราก็จะม้วนหางเข้า เสียบดึงดึงตอนนี้เราก็จะตัดใบตองที่เศษเหลือ
อืม นี่ครับ
<laughs>